ผมสวัสดีตอนเช้าครับผม ชัดไหม
ฮัลโหล
ไม่ชัดเนาะ
ค่ะขอสวัสดีพี่น้องเฮาช่วงเช้าเนาะค่ะเนาะ
กำนันประกาศอีกแล้ว อันนี้ทำใหม่ยังไม่ได้จำหน่าย
ค่ะสมาธิได้แจ้งเนาะค่ะ
ก็
ให้พี่น้องได้ทราบเนาะค่ะสมาชิกกองทุนเงินล้านเนาะค่ะที่ยังบ่ทันได้
จะมี อเมริกัน UK นะ
มาชำระหนี้เนาะค่ะแล้วก็บ่ทันได้มาเฮ็ดสัญญาเนาะค่ะก็ขอให้พี่น้องเฮา
คู่นี้นะครับผม ต้นประมาณนี้นะเสียบไม้สูงเอาไว้นะครับผม อันนี้อยู่ที่
ได้มาชำระหนี้แล้วก็มาได้เฮ็ดสัญญา
400 รวมส่งนะครับผมคู่นี้ อเมริกัน UK
ให้แล้วก่อนสงกรานต์เนาะค่ะ
จะไม่มีที่บ้านแล้วครับผมเพราะว่าต้นแม่พันธุ์
หลังจากสงกรานต์ไปแล้วค่ะถ้ายังบ่ทันได้ดำเนินการ
ต้นตระกูลผม ขายให้พี่สาวท่านหนึ่งไปแล้วนะครับผมไม่มีเหตุผลที่ต้องขายไม่บอกเหตุผลนะ
ก็สิขอ ปรับดอกเบี้ยขึ้นเด้อพี่น้องเฮาจากร้อยละ
แต่ว่าขายไปแล้วนะ
3 บาทก็คงจะปรับเป็น5
ต่อไปก็ไม่มีแล้วที่บ้าน
บาทตามระเบียบ
ก็ไปแล้ว
ที่วางไว้เนาะค่ะเนาะ
ต้นตระกูลให้พี่ไปแล้วครับผม
เพื่อให้พี่น้องเฮา
ขอบคุณพี่นะครับผมที่ช่วยรับไปเลี้ยง
ที่เฮาได้รับทราบเนาะค่ะ
แล้วก็มาดูตัวนี้นะครับผมนี่
ก็สุดท้ายเนาะค่ะเนาะ
อายันมณีนั่นแหละ
ทางคณะกรรมการว่าสิ้นเดือนเนาะค่ะก็เลิกงาน
อะ อารันอายันอะไรวะ
สิ้นเดือนแล้วเนาะค่ะดังนั้นให้พี่น้องเฮา
นั่นแหละ ผมบอกว่าได้ไหม
ได้ชำระหนี้
ผมบอกว่าได้ไหมครับนี่ไหม
ตาม ที่ได้ตกลงกันไว้เนาะค่ะได้แจ้งไว้เนาะค่ะ
โอเคครับผมต้นนี้สวยนะสูงสง่าสวยมากนะ
สำหรับ
โขดใหญ่นะ
ผู้ที่ยังบ่ทันได้ชำระเนาะค่ะ
อันนี้มันไม้กระถางใหญ่นะแต่ว่ามันไม่เต็มกระถางหรอกนะ
ทางกรรมการก็มีหนังสือไปให้ทันทีเนาะค่ะ
ใหญ่ต้นนี้ดอกสวยอันนี้ฟอร์มสวยมากต้นนี้ อีกต้นนี้จะเป็นสีชมพูนะชมพูกับลายกระหนกนะ
ให้มีการปรับดอกเบี้ยเด้อพี่น้องเฮา หลังจบงานแล้วยังบ่ทัน
อันนี้ก็สวยแข็งแรงเช่นกัน
ชำระเนาะค่ะ
สองต้นนะในสองต้นนี้ที่ผมถ่ายนะสองต้นนี้เด้อครับผมสองต้นนี้เด้อ
คงจะปรับเป็นดอกเบี้ยเนาะค่ะพี่น้องเฮาก็ต้องเข้าใจ
ฟังได้บ่นี่ฟังออกไหมฟังรู้เรื่องไหม
ทางกรรมการคือกันเนาะค่ะกรรมการก็ได้ไล่มาเนาะค่ะ
ผมก็ยังฟังตัวเองไม่รู้เรื่องเลย 400เช่นกันสองต้นนี้ก็ 400นะแต่ว่าอเมริกัน
ไล่กับเจ้าหน้าที่ที่ต่อเนาะค่ะ
UK จะต้นเล็กกว่าสองต้นนั้นนะแต่ว่าโกดไม่ต้องห่วงสวยสมบูรณ์โอเคใช้ได้
กับสมาชิกพร้อมแล้วเนาะค่ะตอนนี้ ทางคณะกรรมการก็คงจะ
ก็เพชรบรรณาก็จะมีคู่เดิมนี่แหละนะเกสรก็
ทำงานเนาะค่ะ กองทุนเนาะค่ะขอพี่น้องเฮา
จะอยู่ประมาณนี้นะการแลบก็ยังไม่มากเท่าไหร่นะไม้ใหม่อาจจะยังไม่แลบไม่มากนะ
ได้ออกมาชำระหนี้มาเฮ็ดสัญญาเนาะค่ะนำสมุด
แต่ก็เป็นเพชรบรรณานะสายเลือดเพชรบรรณาแท้ๆที่เขียนเกสรจากต้นแม่
บัญชีมาพร้อมเนาะค่ะเพื่อที่จะโอนเข้าเนาะค่ะ
ต้นหนึ่งสูงต้นหนึ่งไม่สูงเพราะว่า
พี่น้องผู้ใดที่บ่กู้ต่อ
จะมีสูงกับไม่สูง
ชำระเงินก็ได้เนาะค่ะ
500คู่นี้นะเพชรบรรณาหาก
แต่
เอาไปปั้นดูนะเอาไปเลี้ยงดูเพชรบรรณาสามารถแต่งกิ่งแต่งความได้เดี๋ยววันหลังมีเวลาจะมาทำให้ดูว่าเพชรบรรณาเราจะไปเลี้ยงยังไงหากขั้นไหนเลี้ยงเพชรบรรณาแล้วโตช้านะมีวิธีทำให้โตเร็วครับ
บาท นี้เนาะค่ะเนาะ
ผมไม่ใช่ว่า ไม่ใช่อันนี้ไหมโตไวมากใช่ไหมที่ผมมาถ่าย โอเคนะครับผมขอบคุณที่มาเยี่ยมชมนะครับผมขอบคุณขออนุญาตส่งวันเสาร์ทุกท่านนะครับผมก็มีอยู่4ท่าน5ท่านนะขออนุญาตส่งวันเสาร์ทั้งหมดขอรวมส่งยอดครั้งเดียวกันเพราะผมเองก็สับสนไม่รู้จะเอาอันไหนก่อนนะเพราะช่วงนี้ต้องดูแม่กับดูพ่ออยู่ ไม่ห่างด้วยต้องทำงานด้วย ต้องเดี๋ยวก็ต้องพาไปหาหมออีกครับผมก็ จะแค่นี้นะ <laughs> ซ้ำนี่แหละครับผมโอเคครับผมขอบคุณนะขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ